สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา เปิดของขวัญจากร้านอีกร้านหนึ่งนะ จะเป็นของขวัญจากร้าน Toffee อยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ
อยากได้
เดี๋ยวเปิดดูกันว่ามีอะไรนะ อันนี้ร้าน Toffee นะก็ส่งมาร่วมกิจกรรม แจกกระจายบ๊ายบายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้โห อันนี้แม่เพิ่งเปิดจริงๆนะ คือเพิ่งเปิดเลย นี่สโนวี่
ฮาโลวี
<laughs> แล้วมีอะไรอีก <laughs> เดี๋ยวจี นี่สกุชชี่จากเรื่องคา โอ้
อีกแล้ว
ถอยหน่อยถอยหน่อยที่รัก เอาขึ้นมาบนโต๊ะทำไมล่ะคะ
เห็นได้อยู่ อุ้ยอันนี้เป็นของเล่น
ขนมหรือเปล่า นี่เหมือนเป็นนี่อ่ะ เจลลี่บีนนะ จากเรื่องคาเหมือนกันค่ะ อ่านออกไหม
ค่ะ เตรียมค่ะหลบบางนี้
โอ้ นี่นะคะ คือเท่าที่ แม่ได้คุยกับน้องครีมนะ จากร้าน Toffee นะคะ อันนี้ให้แจกเป็นคู่กัน นี่ ทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ
อันนี้อะไรเหรอ อันนี้อะไร ที่กด
ใช่ค่ะเดินไป5 รางวัล อันนี้แจก อันนี้ถั่วบีบ
สิ
มีถั่วบีบมา2 อันนะ แจกเป็นคู่ ถั่วบีบ2 อัน แล้วก็มีสโนวี่1ตัว โอ้ย
หนึ่งตัว
ขอบีบทีนะ นี่ แล้วสโนวี่ก็ที่รู้กันนะคะ จะหอมพีชมากเนาะ ที่เราเคยแจกกันแล้ว น้องๆชอบมากเลย อยากให้แจกอีกก็ได้มาแจกแล้วค่ะ นี่นะคะ สกุชชี่เรื่องคา น่ารักเชียว
ขอบคุณ ค่ะ
เหมือนกันไหมอ่ะดูนี้เห็นชัดอ่ะ
จัง
มันก็เหมือนกันทุกอันนะเฌอแตมจะไปแย่งแม่ทำไม นิ่มๆค่ะ นิ่มๆ นิ่มๆ อันนี้จะบีบให้ดูไม่ได้เนอะถั่วบีบ บีบแล้วมันจะมีถั่วไหลออกมาใช่ไหม ปิดๆ ออกมา นี่ก็เป็นเจลลี่บีน เป็นเยลลี่นะคะ
อยาก
เยลลี่ที่เป็นรูปถั่ว
ทำไมเขาบอกเบรได้เบร
<laughs> เดี๋ยวซี่เราแจกของขวัญปีใหม่พี่ๆ พี่ๆได้ไปแล้วพี่ๆเปิดนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น5รางวัลนะ ของขวัญปีใหม่จากร้าน Toffee ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยไอ้ ทุกคนแล้วนี่นา
ใช่ลูก สำหรับกติกานะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้างถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ
ไม่ใช่พ่อยิว
ของขวัญพวกนี้นะ
ไม่ใช่พ่อยิวไม่ใช่พ่อยิว
ก็รอฟังจากวิดีโอ ที่แม่จะลงในวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะ
พ่อ
แล้วแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะชวนเพื่อนๆกดด้วยแล้วมาร่วมสนุกกันค่ะ แล้วพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีร้านไหนมาร่วมแจกของขวัญปีใหม่กับเราอีก แล้วก็จะมีสกุชชี่อะไรบ้าง วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ